อุปกรณ์ตัวนี้ smart meter มิเตอร์ไฟฟ้าหน้าบ้านของทุกคนต่อไปจะต้องเป็นดิจิทัล
ครับ อ่า
นะครับซึ่งตัวนี้ประมาณ
ครับ
สองพัน บาท
อืม
นะครับเปลี่ยนทั้งประเทศตีซะสามสิบล้านตัว
เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ให้หมด
เปลี่ยนเป็นดิจิทัลให้หมดไม่ต้องมีคนไปเดินจดค่าไฟอีก
ครับ อ่า
สื่อสารข้อมูลส่งผ่านข้อมูลการใช้ไฟกันผ่าน ไอ โอ ที
ครับ
บ้านไหนติดโซล่าโซล่าเหลือใช้มิเตอร์หมุนกลับได้
อ๋อ
มิเตอร์หมุนกลับได้ขายไฟกลับเข้า grid ได้
โอ
ดังนั้นประชาชนจะเป็นทั้งผู้ซื้อไฟและผู้ขายไฟในเวลาเดียวกัน
้ และผู้ขาย อืม
มิเตอร์ปัจจุบันทำไม่ได้จำเป็นต้องมี
ครับครับ
smart meter แบบนี้ถ้าจะเปลี่ยนมิเตอร์แบบนี้ให้รองรับสำหรับอนาคตทั้งหมด
อ่า ครับ
นะครับลองเอา สามสิบ ล้าน คูณด้วย สองพัน
อ่า
หกหมื่น ล้านบาท
ครับ
หกหมื่น ล้านบาทเราตั้งใจว่าจะต้องให้มิเตอร์ผลิตในประเทศไทยสร้างงานให้คนไทยไม่ใช่ไปซื้อจากจีน ไม่ใช่ไปสร้างงานให้คนจีน
อืมอืม ครับครับ
ให้ตลอดทั้ง supply chain นี้ผลิตที่เมืองไทย
อืม
เราแกะตัวนี้ออกมาครับ smart meter เมื่อสักครู่ เราแกะออกมาให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะครับ
แกะออกมาเป็นอย่างนี้ ครับ
ยกตัวอย่างตัวกรอบของมันตัวโครงของมัน
ครับ
ตัวโครงของมันเนี่ยทำมาจากพลาสติก
ครับ
จะเกิดผู้ประกอบการทำพลาสติกชิ้นส่วนพลาสติก
อืม ครับ
ผู้ประกอบการชิ้นส่วนพลาสติก จะไปซื้อเม็ดพลาสติก จากโรงงานพลาสติก
อ่า
จะไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นเพโตรเคมีที่เป็นต้นน้ำเพโตรเคมีเม็ดพลาสติก
ครับ อืม
ผู้ประกอบการชิ้นส่วนจนมาเป็นผู้ประกอบ smart meter